สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาอยู่ที่ Area ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปัว อยู่ที่ตำบลวรนครนะครับอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเป็นอ่ารีสอร์ทที่พักที่อ่าเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ประมาณ แปด เดือนเนี่ยครับ อ่าหากนักท่องเที่ยวนะครับ มาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ครับ ก็จะมีเป็นคาเฟ่บริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ มีกาแฟสดมีอะไร แล้วก็สามารถมาถ่ายรูปนะครับ มีจุดชมวิว สามารถมองเห็นอุทยานแห่งชาติดอยภูคาได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นท้องทุ่งนานะครับ วิวก็จะเอ่อมีความสวยงามแตกต่างกันไปตามฤดูกาลนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาผมจะพามาเอ่ออยู่ที่อ่าคาเฟ่นะครับ ที่ Area ยี่สิบเอ็ดอ่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
เชิญค่ะ และส่วนนี้จะเป็นของโซนคาเฟ่นะคะ
ครับ
ที่ Area ยี่สิบเอ็ดปัวเราจะเป็นที่พักนะคะ สไตล์แคมปิ้งแต่ว่าเราจะมีโซนอ่าคาเฟ่ด้วยนะคะ ในส่วนของล็อบบี้ตรงนี้
เปิดบริเปิดบริการทุกวันหรือเปล่าครับ
เปิดทุกวันค่ะ คาเฟ่นี่จะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึงห้าโมงเย็น
อืมครับ
ค่ะ เมนูของร้านคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาทั่วไป
อืมครับ
นะคะ ก็แล้วก็จะเป็นของโซนที่พักตรงด้านนู้นนะคะ
อืมครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู
แล้วก็อ่าหากนักท่องเที่ยวเนาะมาเที่ยวที่สายเหนือมาอำเภอปัวอะไรแบบนี้ก็อ่าสามารถมากินชาบูที่นี่ได้เนาะพี่เนาะ
สามารถมากินได้ค่ะ ชาบูเราเปิดให้คนนอกเข้ามานั่งทานด้วยนะคะ
อืมครับ
แต่ว่าจะต้องจองล่วงหน้านิดนึง เพราะว่าเรามีลูกค้าในห้องหมายถึงว่าลูกค้าในรีสอร์ท
ครับ ครับ
อ่าเราจะจำกัดคนเข้านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะก็ตามนโยบายโควิดเนาะอืม
อ๋อครับ ครับ อ่าหากนักท่องเที่ยวนะครับมาพักที่ Area ยี่สิบเอ็ด ปัวที่บ้านดอนแก้วตำบลวรนครอำเภอปัวนี่นะครับก็อ่าจะมีจุดชมวิวเนาะสามารถมองเห็นอุทยานแห่งชาติดอยภูคาได้เนาะพี่เนาะ
ใช่ คือจริงๆที่รีสอร์ทเราอะค่ะ มันจะเป็นภูเขาร้อยแปดสิบองศา ตรงนั้นจะเป็นอุทยานแห่งชาติดอยภูคา
นี่นะ
แล้วก็ตรงด้านนู้นนะคะ แล้วก็ตรงส่วนนั้นนี้เป็นดอยสะกาด คือเราจะเห็นทั้งดอยภูคาแล้วก็ดอยสะกาดเลย
อื ม ครับ
ที่พักเราก็จะมีสองแบบนะคะ จะเป็นทรงบ้านสามเหลี่ยมที่อยู่ติดลำธารนะคะ แล้วก็ทรงตรงนู้นจะเป็นโดม
ครับ
ตรงนั้นไม่ติดลำธารแต่จะเป็นวิวทุ่งนาแล้วก็เป็นวิวภูเขา จะเป็น feeling สไตล์แคมป์อะค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดู
ที่เอ่อ Area ยี่สิบเอ็ดอ่าปัวเนาะก็จะมีห้องพักสองรูปสองแบบเนาะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นทรงบ้านสามเหลี่ยมนะคะเรียกว่าบ้านฮิมเหมิง
นี่จะเป็นทรงบ้านสามเหลี่ยม
ฮิมเหมิงเหมิงแปลว่าลำธาร บ้านฮิมเหมิงก็คือบ้านอยู่ติดลำธารนะคะ
อืมเป็นภาษาเมือง
ภาษาไทยลือค่ะ
<laughs> บ้านหิมเหมืองอ๋อไทยลื้อเหรอครับ
ไทยลือค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในบริเวณบ้านพักนะครับ
ได้ค่ะ เข้ามาก็จะเห็นอ่างนะคะ ห้องน้ำเป็นสไตล์
อืม
sexy bathroom นะคะเวลาอาบน้ำเรารูดม่านเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำให้นะคะ
ครับ
ข้าวของเครื่องใช้ด้านในมีครบนะคะ แล้วก็ไปก็คือจะเห็นวิวทุ่งนา
อืม
แบบนี้เลยอาบน้ำอยู่ก็จะแบบชิลๆอย่างนี้เลย
อืม ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนนะคะนี่จะเป็น
สามารถนอนได้สองคนเนาะถ้ามีอ่านักท่องเที่ยวมาสามคนก็จะมีเสริมให้ได้นะพี่เนาะ
ใช่ เสริมเตียงใช่สามารถเสริมเตียงได้หนึ่งท่านค่ะของเราก็จะมี
ครับ
มีชุดคลุมนะคะมีผ้าขนหนูห้องนี้มีแอร์นะคะ
อืมครับ
วิวด้านนอกนะคะเปิดวิวออกไป
ก็คือบริเวณด้านหลังห้องพักก็จะเป็นลำธารนะพี่เนาะ
ริมลำธารค่ะพาไปดูได้ค่ะติดลำธารนี่ก็จะเป็นทุ่งนาที่ชาวบ้านปลูกข้าวค่ะช่วงนี้กำลังเป็นฤดูปลูกข้าวนะคะกำลังสวยเลยตรงนู้นก็เป็นดอยสะกาดนะคะโอเคค่ะอันนี้จะเป็นแบบโดมนะคะเมื่อกี้ที่เราไปดูมาก็จะเป็นแบบบ้านสามเหลี่ยมนะคะคราวนี้จะเป็นโดมที่เป็นสไตล์
ครับ
feel แคมป์อะค่ะ
อืมครับ
ชื่อชื่อห้องพักโดมฮิมนาเพราะว่ามันอยู่ตรงริมนาแล้วก็เห็นวิวภูเขานะคะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะพอเปิดห้องมานะคะก็จะเจอวิวแบบนี้นะคะกับอ่าง
อืมครับ
อ่าทุกห้องเราก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ชุดแคมป์ไว้ให้ที่ระเบียงล็อบบี้แบบนี้นะคะด้านขวาก็จะมีโซฟา
อืมครับ
อ่าเป็นโซฟาแล้วก็
อืม
facility ตรงนี้เราจะมีให้กาแฟสตาร์บัคตรงนี้จะมีให้ทุกห้องนะคะ
อืมครับ
มีตู้เย็นให้นะคะเดี๋ยวเป็นช่วงโปรโมชั่นบางช่วงก็จะมีแถม อ่าของแถมอะไรอย่างเงี้ยลองลองเช็คเข้ามา
ข้างหลังห้องพักก็คือจะติดนาเลยนะครับ
ใช่ค่ะติดนาแล้วก็เห็นวิวภูเขาเลย
อืมครับ
ห้องน้ำก็ตรงนี้ก็จะสะดวกสบายค่ะ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะสะดวกสบาย มีไดร์เป่าผมมีสบู่แชมพูยาสระผมอะไร ให้ทุกอย่างส่วนห้องนอนจะเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ
ใช่ห้องนอนก็จะเป็น feel แคมป์นะคะสไตล์แคมป์ อ่า เหมือนกันเลยก็
สามารถมานอนพักได้สองคนนะครับถ้ามากันสามคนก็มีเตียงเสริมให้ได้นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะเหมือนกันสำหรับบุคคลภายนอกนะคะที่สนใจเข้ามาทานชาบูนะคะถึงจะเป็นลูกค้าที่ไม่ได้พักรีสอร์ทก็สามารถติดต่อเข้ามาจองทานชาบูได้นะคะเราก็จะจัดเซตไว้ให้ทานที่ล็อบบี้แบบนี้เลยนะคะเชิญดูเลยค่ะ
ครับ อืมครับ
นี่ค่ะจะเป็นเซตสำหรับสองท่านนะคะตัวนี้จะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาะสำหรับทาน สองถึงสาม ท่านนะคะแล้วจะเราจะคะหมูให้นะคะก็จะมีสันนอกสันคอแล้วก็สามชั้นพร้อมชุดผักนะคะ
อืม
น้ำซุปของเรานะคะก็จะเป็นน้ำซุปสองแบบนะคะตรงนี้เป็นน้ำซุปดำนะคะแบบญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เป็นน้ำซุปใส แบบตัวนี้จะเป็นมิโซะนะคะสองแบบเลยก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
อ่าหากนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวทางเส้นทางสายเหนืออำเภอปัวอำเภอท่าวังผาอำเภออ่า บ่อเกลืออำเภอเฉลิมพระเกียรติเนาะ แล้วมา แล้วยังไม่มีที่พักเนาะก็สามารถอ่าก็สามารถมาพักที่ Area ยี่สิบเอ็ด ปัวเนาะอยู่ที่บ้านดอนแก้วตำบลวรนครอำเภอปัวจังหวัดน่านเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับขึ้นมาทางอ่า ไปเส้นอ่าเส้นทางบ่อเกลือเนาะ
ก็มันวิ่งได้สองทางนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวจะวิ่งมาจากอ่าตัวน่านนะคะ ตัวเมืองน่านสามารถวิ่งเส้นทางวังผามาได้
ครับ
ตรงนั้นก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หกสิบ กิโลเมตรมาถึงที่ Area ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้ามาถึงแล้วต้องการจะเที่ยวผ่านถนนหมายเลข สาม กิ่วม่วงบ่อเกลือสปันก่อนทางนั้นก็วิ่งได้เช่นกันค่ะ ใช้เวลาตรงนั้นก็ประมาณ หกสิบ กิโลเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้เวลานิดนึงเพราะเนื่องจากขึ้นเขา แต่ก็จะได้แวะเที่ยวหลาย ๆ จุดมาก่อน ถึงจะมาถึงนี่คือ มาถึงที่เนี่ยมาได้ สอง เส้นทางเลยนะคะ ก็จะอยู่ในตัวเมืองปัวเลยนะคะ ก็ห่างจากตัวตัวเมืองตลาดอะค่ะสองกิโลเท่านั้นเองนะคะ อยู่ในอ่าหมู่บ้านดอนแก้วตำบลวรนครอำเภอปัวค่ะ จังหวัดน่าน ยังไงก็ถ้าใครสนใจเข้ามาพักที่เรานะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ